แข้งเปียเรื่องบานั่นของมันอ๋ออย่าไปเตี้ยงมัน อย่างนี้กูยอมรับแต่ผมไม่ใจมันก็ยังต้มมาม่าเลยไปนั่งกินหน้าจอกก็ไอ้โต้ จอยจอยนั่งกินหน้าจอกมันเป็นซองอ้อกันแล้ว <laughs> มันเป็นซองถ้วยกันแล้วกินหน้าจอก มันที่ว่าบักซื้อมาก็ดื้อ กูเครียดจริง กูนึกว่ามันโรแมนติกกินนั่งกินหน้าจอกโรแมนติกเรือมึงอะไรโรแมนติกแต่ที่ไม่กูเห็นสองคนเนี่ยดับไฟตามเทียนกินข้าวน้อยหน้าบ้าน โรแมนติกแกวัวออกงอกแล้วโรแมนติกแม่มึงเลย แล้วจอยอ่ะกูตกตัดหม้อร่องเดือนแล้ว โรแมนติก จะเจ๊จ้ากว่าบ้านจริงเอ้ย นี่กูก็ลำบากที่บ้านเจ๊จ้าเลย เออไอ้โต๊ะที่อยู่จ้องลอยอยู่ให้ต่อได้ อ๋อตวงเลยละแกมึง ตวงเลยละเว้ย แล้วเบียร์กูกูไม่ตวงเลยได้ต่อรอย แล้วกูตามแล้วที่แต่มึงตวงกันมึงเคยได้ได้บ้างไหม ไม่อันนี้เออดูไม่ได้เลยตวงใส่นักหน้า ตวงอีไตนี่ปันนี้ว่าต้องกูขอยืมสองร้อยปอตีนะนะกูให้กาติดไอ้แก้วจะสักที เจ็ดผมยืมเบียร์สองร้อยสี่ปีตวงแก่ที่บนไป เกินไปกันก็ว่าให้กูยืมสองร้อยต้อง กูยังอยู่ร้อยหนึ่งนี่ก็เอามาก่อนเอา นาตรงนั้นก็ได้ร้อยตานนี่เออแล้วส่วนนู้นมึงได้ให้ตัวใดอ่ะ อ๋อ เราช่วยเราอ่ะแต่มึงกลางกูจะร้อยเลย เรากลางปลื้อลาวกูให้ไปร้อยแล้วแล้วกูยืมสองร้อยมึงได้ให้ร้อยแต่กับมึงกลางกูร้อยเลย ผมบ้ากันผมไปแกมเอาไป ได้ลุดลุดกันไปจ้ะ ให้ร้อยนู้นร้อยนู้นเอาเดียต้องเนี่ยนะ ทีนี้ลุดกันนะโรปี้อะไรกันแล้ว ของเราประเทศแกการบ้าคือของไปกูกรันกล้องกู ถึงไอ้แก้วกับกูเดียน เหมือนเดิมเหมือนเดิมคือกูให้ไปร้อยแล้วเดียว แล้วกูให้ต้องไอ้แล้วโอ้อันกูให้กาติดจำใจมึงให้ก็ยี่เลย มึงเลือดร้อยนึงอันแล้วเลือดร้อยปลื้อแล้วกูให้แล้วร้อยกูให้ต้องเอาไว้แล้วไอ้อันนั้นบอกกูให้แล้ววะ วันนี้กูโยเจอเจอลุดได้ร้อยกันแล้ว บ้าตั้งใจเลย เสร็จผมน่าเกลียดกูให้ไปซื้อว่าโนดไปได้เนี่ยกับเคยตอดมาวันก่อน ใช่ไงวะ แล้วกูตามเลยว่าเอาไอ้ไรมันเอาโนดไรมันว่าเอาโนดไรก็ได้ก็กูเอาโนดกับไก่เตียวอันนี้ ไอ้ไรเหนียวกับไก่ทอด แล้วจบจริงกับเนี่ยเคยไอ้พี่นี่อ๋อกองร้อยจ้ะ กูจบเลย แล้วจำใจไปงานน้อยกว่าป้าเรียกว่าคำไม่นะแกจอยก็จุดโผล่พ่อก็จุดโผล่บุ้ม โต้ป้าเล่นมาทันทีอ๋อเราเบื่อใจอะพอก็เจียมตัวจิตโผล่เราเห็นอยู่แล้วเราทำตัวกายจิตตัดไก่ตอดเมกาที่สุด พ่อก็จุดโผล่บุ้ม เมกาเอ้ยเล่เลยเราเล่ทำพี่ไรอ่ะ ไม่ใช่ไม่เคยเห็น อันบอกเมกาเพื่อนเล่ละนู่นก็เราช่วยตัดไก่ป้าเล่น อันตีนใจไม่ทำมาตีนคว้าป้าจนได้กิน แต่คืนนั้นกูกล่าวอยู่หน้าวัดอย่าผมได้มาแต่แต่ตัดเราต้องกราบก็ไปต่อผู้รอคอยดุดขึ้นนั้นดุด เลือดเจือไปดุดตอนรากมังคุดใต้คนข้าม รากมังคุดพี่แล้วอยู่ใต้คนข้ามแล้วกันเซ็กเตอร์ดันไปตั้งแล้วกูรากก็อย่า เที่ยงอีกท้ายเลยกับกู เข้ามาในวัดตามกูตอนใจกินอะไรก็ไปกินเมา โปรเปลือตอนใจเมาเอ็นรากกองลุยอ่ะ ไม่เมาเลยรักใจแกตั้งน้อยๆจ้ะ กูรักมันละนั่น แข็งนักหน้าอ๋อกูไม่ได้เบลอมันมึงนะ เลยตายแล้วนี่ เบลอมันตั้งแต่พ่อมัน กูฟันตายโอกแตกตายโอกแล้วชาติมูแล้ว ชาติมูแล้ว พอต้องดูแลแกความเหลือของแก ก้อยเปล่ายืมไม้ก้อยเปล่าก็วันก่อน ยืมไม้ก้อยเปล่าบ่ตึงก้อยเปล่า ไม้ก้อยยาวว่าต้นเปล่าที่ตำปลือ <laughs> กันนี้ตัดจากหัวเจ้าของดา ทำเปลือขุดบ่อ ขุดบ่อใต้ก้นเปล่าลงไปยืนก้อยในบ่อแกก็เลย เอ๊ะตายปนเลยผมช่อยต้นเปล่าลมใจเลย ช่อยพอก็ก้อยไล่ประตอกแม่ว่าไล่ออกกระจุก ขุดน้อยเหล่า ไล่ว่านอนออกมาคุณมาจะคิดเว้ย ความน้อยเหล่ารอบโคตรเลยจริงวันนั้นกูยอมรับ แต่พอก็ดวงดีนั้นเนี่ยต้นเปล่าลมตีกว่าบ้าน แต่ถ้ากูตายเด็กเปล่าเลื่อนน้อยเด็กดูจอยเลื่อนลงในบ่อเล่นไปน้อยอ่ะ นั่นเลยตายนี่เลยไล่จริงบ่ต้องแม่มึงไม่ก็ต้องแต่ว่าใจกางเกงยีนเสื้อยีนไปงานปีใหม่แบบนั้น โอ้อันเดือนสิบนะก้นตรงตลาด ใส่ชุดยีนไปแม่ตรงตามเลยพอตึงหนังลงเหยียวตกลบใจได้ รอยกูแต่ก้ามก้าวโรงพยาบาลมหาราชนู้ รอยเอาดุมกอดเสื้อไปใส่เข้าสู่ดุมกางเกง เด็ดตามเนี่ย ตามเนี่ยเด็ดนี่ตามเนี่ย แต่งแต่องแล่ สายตามมาแล่ ผมตุ้มก็เจอใจกับดูตุ้มกางเกง เออกูบ้าม ร้อยไตเบื่อต้องกับเบื่อตั้งไตเก่งแต่มันเลย กูไม่เบื่อเลย เออ กูเอาข้าวใส่บาตรตัวกันตัวระวังนะเอาข้าวใส่บาตรตัวบาเดี๋ยวบาเปลือเอาข้าวใส่บาตรตัวเดียวมันไม่เต็มบาตรเลย ไม่เต็มบาตรเลยไม่บา ไม่เต็มบาทขาดทุนเสียเจ็ดมือบริษัทเดียวกันเสีย เนี่ย เฮ้ พอมึงไงปลูกอ้อยสี่ปีจะได้กินบ่อยต้อง ช่วย ก้าวกินโลกก็อยู่ <laughs> ไอ้ลูกอ้อย ร้อยไตเลยส่งผมอันนี้ ส่งอันนี้ก็เรียกว่าส่งก๋วยเตี๋ยว ส่งอะไรส่งส่งหมี่วุ้น แล้วก้อยแก้วก้อยแก้วส่งเกาเหลาเอง ใช่ไม่ใช่เส้นนี่อ้าว ใส่แต่น้ำต้มกับลูกชิ้น แข็งหนักหน้าเรื่องว่าเปื่อน บอกเขากินกล้วยใจอ่อนปอก จงใส่ได้หนักหน้าอยู่อยู่แล้วว่าพระนายกล้วยอยู่ เสื่อมจีก้าไปอยู่ใจในเปลือกกล้วยเด้อ ต้องปอกตุกน้อยแม่แม่เห็นเวลากินเรียนเห็นปอกมึงต้องดูโรแมนอยู่น้อยอย่างเลี่ยมเลี่ยมมึง บอมโตคือ กระใจใจ บ้ากัน ตำเพื่อแกทำให้ได้เบี้ยพอว่าได้ ถือข้าวถือได้กินนี่จนอย่างแรงแล้ว ครูที่บ้านก็ลูกบาทพอแล้วบ้ามัดลูก ใจกินยาบ้าก็ไป อ๋อหลายจริงบัวตองตึงไม่บ้าไม่กินยาบ้าก็บ้าอยู่แล้วนี่ เมื่อกินยาบ้าก็บ้านัดแล้ว ลูกมันในตัวน้องโอ้ตัวจุดตองเปือนตัวนั้นเชื่อหน้าต้นก็ อันหน้าต้นเออตัวปีใจไอ้จุ่มเป็ด อันหน้าต้นเอออันหน้าต้นนั้นไปโรงเรียนเลยอยู่มอเจ้เลยยังเลือเลยอยู่กันได้เนี่ยมันติดโบแม่เลยไม่ไม่ไม่โบมาต้องก็ ติดโบแม่ต้องเลยอยู่ห้ามเลยโบเมียต้องก่อน อยู่ช่วยนะแต่ว่าจำช่วย อยู่ห้ามนี่ข้าว กูกูกี้ไปได้บ้านในต้องก็ก้องมันหนังเหี่ยวใจดูดานี่บ้านนั้นนะ เมียต้องหนังเหี่ยวใจดูดานี่กันเด็กเลย เหี่ยวอยู่โบใจเห็นมันแต่หน้าบลูดู ปรีดนักนะ กูจบไปแล้วนะให้ดีพอกายตะกี้ก็ไม่ดูดาแต่บัวต้อง ปาตุ้งจะอยู่ไหนเดี๋ยวแกก็เปลี่ยน หัวกันนี่ไตดีดีกว่าบ้านบัวตองเออแต่ลูกมันเลยตัวน้องเพื่อนโรงเรียนมอที่เลยไปโรงเรียนเด็กใจว่าเอ่ออันนั้นต้นขึ้นต้นไม้ที่ขึ้นต้นม่วงนี้ถ้าสู้ยางกิ่งนี้ได้เลยยางกิ่งนี้เราให้รอยแต่เดียว ก้องกิ่งแต่ว่างกิ่งอันอ้างอยู่ราวซ้ำซอก ลูกก็ต้องขึ้นจริงไปตึงยางกิ่งนี้แล้วไปยางกิ่งโน้น เด็กใจอยู่เต็มละหลัง แล้วไปถึงบอกแม่มาเด็กแต่ว่านุยขึ้นต้นไม้เด็กใจจาง ได้โดยนึงแม่มาขึ้นเพื่อไปยางกิ่งอันเลยยางกิ่งอันนะนุยยางได้ด้วยแม่เออนุยอาก้าได้ด้วย แม่มาเปิดเด็กใจอยู่นะอยู่ใต้กุนแม่ว่าอีจัดเบลอเปิดลอกเลยกางเกงน้อยเห็น ที่หลังไม่ตอง แม่มตีสองตีอย่าเบลอที่หลังเปิดลอกเลยกางเกงในนะกะว่าพอลุงเจ้าป้าเบี้ยไปแล้วไม่แม่แม่ลาวโรยหนาแม่วันนี้นุยไม่นุยไม่ใจตกลอกแล้วนุยลอกมันมันไม่ใจได้เล่กางเกงในนุยขึ้นกระจริงแต่ว่าต้นกางเกงในไว้หลังอ้าว ไม่หนักหน้าบาดหลวงนี่เรื่องผลเหยียดผม ที่ลูกมัน เปรต ไม่รู้แต่ลูกแก้วทองไม่ผมเหมือน เราจะแรงใจ ไปลูกเรียนทองไม่ผมมัน ไม่เหมือนลูกตอง โอ้ลูกกูดีเลยโอ้ลูกตองมาไม่ก็มาตองไม่ผมถ้าตองกันสักทีแล้วผมมันลุยอ้าว หูแตงในใต้ห้องแต่ แต่นั้นยิ่งคนลูกดักเลยผมดักเลยน้อย ข้าได้มกปลาแต่จริงเหยียดผม ทำเพื่อแกนี่ ทำให้ร้อยห้าเบี้ยนี่คือว่าเล่นนั่งไงแกมึง เห็นเล่นนั่งได้พ้นจริงกว่าป้ากูร้องเพลงเองได้เล่นนั่ง มึงนี่ร้องเพลงเออ กูนี่ในยอดทองกองสุพรรณ กูไม่เคยได้ยินชื่อนี่นักร้องหมูม้อยตอนกูดังไม่จะกูอยู่นี่กูไปลองตายอยู่เต้าอีสานเนาะโอ้ ผมไปลองตายอยู่หนูนะเออ นกอีไตยอดทองกองสุพรรณแล้วดังเนี่ยพอห้างเครื่องเกโรยของ ห้างเครื่องเออ เกโรย เดี๋ยวผมร้อยร้อยปีเลย เกโรยไปเออ เกโรยคนไม่ว่าคนนึงน่ะอยู่เกโรยไป น้องร่างเครื่องเกยไตก็ต้องนักร้อง แต่ว่าพอกำมาตึงตาที่กำช่วยขึ้นเป็น ยอดต้องกองรูปันแล้วมึงคนน้อยกูโยนาคน เป็นใจนามคุณกองรูปันห้องติดใจกองรูปัน นักร้องถ้าไม่ใช่รูปันไม่ดัง จริงมึงแหละซ่อนเป็ดซ่อนรูปันไว้ปอดเป็ดรูปันพวกนี้ดังเป็นเนี่ย แล้วนักร้องส่วนมากจะมาจากสุพรรณ ถ้าใส่สุพรรณเข้าไปแล้วดัง กูยอมรับจริงกูเห็นดินปืนกูใส่สุพรรณเข้าไป ดังวูจีเลยแบบนั้น ดังจริงถ้าใส่สุพรรณกันเลยกูยอมรับ ถ้าแรงแบบมากๆมันต้องแรงอะตัวจริงกว่าป่ะ จริงกูยอมรับจริงอะ ยอดต้องกองสุพรรณเด้อ ร้องเพลงเลยโอ้กูร้องได้เป้ก็กูเพลง นั่นเออกูร้องกว่าป่ะอัดเป็นกูจงนี่ไปอัดตีตี ตามไปอัดถึงคอมุ้ยกูจงนั่นเออ ตำอัดหัวจนมึง ควายควันมึงคอมุ้ย คอมุ้ยอย่างกันเออกูจงของอัดเป็นควายควันของอัดเชือกกบอัด บาดหลวกอัด บาดเชือกกบควายควันอัดเป็นอัดเป็น อัดเป๊ะ ควายควันเงินก็อัด เกกบก็อัด ก้อยจุนโอ้ อัดเป็นอัดเป็น เนี่ยตัวเดียวก็ได้อัดมึงแล้วนี่ มันตามไปตึงนู้นนะ มึงนักร้องเลยเออตอนนี้ก็มึงร้องเพลงก็ได้แกถ้ามึงเป็นนั่งแล้วกูจงเริ่มกูจงทำกูเจิด นั่ง นั่งแก้วนั่งแก้วเออ นั่งแก้วเจียงกอง แก้วเจียงมาแก้วเจียงกองแก้วเจียงกอง ครับดีแก้วเจียงกองออกแกงกับนั่งต้มเหรียญหน้าเมืองก้อนจำได้ไหม ปันเปลือก็เลยกูนั้นคนปันเปลือมั้งนี่เลยเลยแต่ว่าคำกูยอมรับว่ากูเทียบเปรียบ นั่งต้มมิดนะ ว่าคำเออ เทียบเปรียบนั่งต้มมิดเออพอว่ารุงนั่งต้มได้เปรียบกูอิด ผมแปรสูงนะนั่นนะ ลองกับเลยที่นั่งแก้วเสียงมาวะเออเสียงกองลองเลยที่ ครับว่าเพื่อแล้วกูลืมไปแล้ว ถ้าแม่รักลูกแม่เออ ก็แม่รักลูกแม่เออ เสียงมานะกูว่า แม่ต้องทุกข์ใกล้นางไง เดี๋ยวแม่ต้องทุกข์ใกล้นาย เฮ้ ให้ไปมันกับจำไว้ ให้ไปมันกับจำไว้เฮ้ พระไปจีพระไปจี โอ้โหยแหละตัวกว่าบ้าน แม่มูบล็อกวันนี้มันเอากลางพรัดนะ คุณน่ารับไปตาดีก็สักปักกันผม ทำร้อยป่าลักเล่น ร้อยทำตัวกลางตอง ก็ไม่รักลูกแม่ แม่ต้องตู้กันนะ แม่ปะปะลง เฮ้ ใจโตว่าดูโต๊ะก็ แกล้งกันเอากับมึง ว่าตุ้งเล่นได้ไหมนั่ง เอากูมากตัวมันแต่กูกับ จะโตตกยกก็ไปยายัก อยากยกยกข้าลังเนี่ยนะ โซ่ตกยกก็ไปยายัก มาปลูกปักอยู่แต่ริมต้นไม้เยอะ สักเดียวนึงอยากเมียมาเลยเลย อยากเมียยกข้าหน้าเนี่ย สักเดียวนึงนั่นก็ยกมาอ๋ออ๋อลืมกางเกงในไว้บ่เลยแกวอ่ะ แต่ผมเลือดเจือแกว่าเต่าเต็ดได้เล่นแล้วก็ ไม่จำเล่นตามหน้าจะปนั้นเล่นตามอายุ จะโตตกยกก็พยายัก มาปลูกปักอยู่แต่ริมต้นไม้เยอะ จักเดียวนึงอยากเมียมาได้เลย บอกอยากไงว่าอยากกินลูกปลายก พญายักษ์ไม่เตะตำปลือดีโซนกับนางก็ไม่มีเอาย่อยก ยกไปย่อได้ไม่ได้ลูกปลายกก็ย่อยกไม่ได้ก็โพงวิด โพงวิดโพงไรไม่ได้ลูกยกก็ย่อยกก็ไม่ได้จึงหมดจิตอยากโบมวนวิ่งหน้าป้าไปบ้านกี่การวิดอ๋อ ตำปลือก็มวนวิ่งหน้าไป เปตายโอ่งนั่งแก้วอ่ะได้กันกู จะแม่อยากลูกแม่เออแม่ต้องตู้ใกล้นะไอ้แม่เย็ด ไอ้ไปมันกับจำไว้พี่น้องเออว่าไปรอ มากก็ไอ้ตัวนี้ มากคุณ บิกกี้ บิกกี้ ด้วยจริงไม่โตเลยกว่าบ้าน ใส่เสื้อดุมเป็นราวเลยฮะ เออเด็กกางเกงซิบแตกอีกเลย ไปบิกกี้ไปอาบน้ำนอนต่อจะไปโรงเรียนเรา วันนี้ใจไม่ไปอ่ะวันอาทิตย์อ๋อ แรงได้โอ้กูกุดลิ้นนะของกู ในปนในแล้วนั่งแก้วจังมา กูไม่เล่นแล้วนั่งไงผม หายโยกูพอเล่นนั่งแล้วได้จะมาโยก ก็ร้องเพลงร้องเพลงเพลงกูร้องได้ เพลงลุงเป็ดได้ไหมได้แต่ก็ต้องทำกบให้กู มากูทำมาเองหลอกว่าเอาตังนั่งบอก ทำเสียงกบ กิ้ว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  ยี่ยี่ยี่ ยี่ยี่ กบเลยกบกว่าได้นะอ้าว หยัดมันกูตีมกใบหมดนี่แหละ พี่พี่วันนี้ลงเลยที่ ลงเลยแก กูตะรองแต่ว่ากูตะรองกูรองกันรำกันควร นี่เออ กูรำแต่การรำของควรเป็นจังหวะไม่ใช่รำเหมือนสู้รำตามมันรบออกตายแบบนั้นสู้รำแบบนั้นเรียกเจอแต่โอ้งไง แต่รำเปลือแต่กูข้อดนตรีข้อดนตรีตีปีกเอาหลกก๊อกกับกล่องจึงตรงด้วยนะอ้าวหลกก๊อกกับกล่องจึงเออ หลกแซกไม่ต้องแรงหลกแซก เออ สั่งจะบอกเลยหลกแซกไม่ต้อง คันรำมึงเละนะกันนะ เล่ตีนว่าแกมาเล่ใจตายต้อยอ่ะ อยากแม่เจ้าดอนกูใจอย่างตุ้มขี้ตั้งงานเหลาแหละ เดี๋ยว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  ต้มบ้ากันวะ เฮ้ยเมื่อต้มบ้ากันจัดบอกเขาว่าไม่ต้องตีหลักหมึกเล่าเดี๋ยว เอาเอาเอา ต้มบ้ากัน เอาหลกแซกกันนะนี่หลกแซกกัน อ่า เออเออ เออเออ นี่ลักษณะว่าคำที่เราไม่มองที่เราออกลีลาได้เต็มที่ ถ้าพอเมานัดนัดกันแล้วเราขี้การซอยตีนเราขวบก็ได้ ทีนี้ก็ยังได้กินแล้วกินเป็นแล้วเตียน ถ้าสมมติว่าเดินไม่รอดแล้วข้าจัดหมดแล้วเมานัดแล้วแต่เพื่อนยังไงรำเลย ใจมือ ถ้ายกมือไม่รอดยกแต่ว่าบ้าก็ได้ ล้างหน้าจัดมาโบรักเบรก เล่ตีนวะแก้วอ๋อ เล่ตีนเล่ตีนเล่ตีน กูลืมไปลองเล่ตีนมึงได้ไหม ถ้ากูเป็นนักร้องกูเป็นแดนเซอร์มึง อ๋อถึงว่าได้จัดจ้าเหมือนเดิม ไอ้นั่นก็มันเจือจริงโตอ่ะแก อ๋ออ๋อเอิญ เอาโต้มั่งที่มึง รู้ไอ้โต้ที่ อ่ะ ไม่เป็นกาวกูฮะ ไป ได้พ้น กินข้าวน้อยกินข้าววัด ได้พ้นได้พึ่งวัดเออไปพึ่งวัดก่อน เบอร์นี้พึ่งวัดก่อนเพื่อได้ทุนจากอาจารย์ตัวเดียว เราไปยืมเบี้ยวัดยังไงแก ทำไมปล้นก่อนวะ ปล้นเออมันตัวเดียวใจไปมันก็